สวัสดีค่ะ พบกับคำควบกล้ำแท้ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วชั่วโมงที่แล้วนะคะ ตอนนี้มาดูควบกล้ำแท้ที่มีพยัญชนะต้นตัวที่สองเป็นวอแหวนนะคะคราวที่แล้วเป็นตัวที่สองเป็นรอเรือกับลอลิงนะคะคราวนี้ก็จะเป็นวอแหวนบ้าง ยกตัวอย่างเช่นกอไก่ควบวอแหวน ได้แก่คำว่า กวาด กวัก กวาง กว้าง ไกวสังเกตนะคะต้องออกเสียงทั้งกวพร้อมพร้อมกันจะอ่านว่ากาดก็ไม่ได้วาดก็ไม่ได้ต้องเป็นกวาด จะอ่านว่ากักก็ไม่ได้วักก็ไม่ได้ต้องเป็นกวักนะคะ ต่อไปนะคะ ขอไข่ควบวอแหวนยกตัวอย่างเช่น ขว้าง ก็คือการปาไฟขวาน อุปกรณ์ตัดไม้นะคะแขวนแขวนนี่เป็นทั้งคำนามและคำกริยาได้นะคะ กวักไขว่กวักไขว่แปลว่าสับสนวุ่นวายเยอะแยะนะคะ ขวนขวายขวนขวายคือความพยายาม ขวิดอ่าขวิดก็จะเป็นพฤติกรรมของสัตว์ที่มีเขานะคะเช่นโคขวิดควายขวิดนะคะกระทิงขวิดเป็นต้นนะคะสังเกตดูว่าเราจะต้องออกเสียงทั้งขอวอพร้อมพร้อมกันนะคะจะอ่านตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้นะคะนอกจากมีพยัญชนะต้นสองตัวแล้วต้องอ่านพร้อมพร้อมกันด้วยค่ะ ต่อไปนะคะคอควายควบวอแหวน ยกตัวอย่างเช่นคำว่าคว่ำคว่ำที่ตรงกันข้ามกับหงายนะคะ ควาย ความ แคว คว้าคำว่าคว้า นักเรียนคงรู้จักมาดูคำว่าแควนะคะจะอ่านว่าแคลไม่ได้นะคะต้องอ่านว่าแควจึงจะเป็นคอวอควบกล้ำนะคะแควคืออะไร แควคือกระแสน้ำนะคะยกตัวอย่างเช่น แควน้อยแควใหญ่เป็นต้นนะคะ แม่น้ำแควเป็นต้นนะคะ สังเกตดูว่าคอวอเราต้องอ่านพร้อมพร้อมกันออกเสียงพร้อมพร้อมกันจึงจะเรียกว่าควบกล้ำแท้ ดังนั้นเราจะมาสรุปได้ว่า อักษรควบ ตัวที่สองเนี่ยจะเป็นได้แค่สามตัวเท่านั้นคือควบด้วยรอเรือควบด้วยลอลิงควบด้วยวอแหวนแล้วที่ควบด้วยวอแหวนเนี่ยก็จะมีแค่สามกลุ่มเท่านั้นคือกอควบวอ ขอควบวอและคอควบวอนะคะ ถ้าเป็นตัวอื่นแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้มันจะไม่ใช่อักษรควบกล้ำแท้แล้ววอแหวนนี้จะออกเสียงเป็นสระอัวแทนเลยนะคะ ฉะนั้นนักเรียนต้องฝึกการออกเสียงอักษรควบกล้ำแท้ให้คล่องแคล่วด้วยนะคะ ทีนี้ลองมาฝึกเติมคำลงในช่องว่าง ให้นักเรียนเขียนเฉพาะคำที่เป็น ควบกล้ำแท้เท่านั้นนะคะอันนี้ให้นักเรียนลองไปฝึกดูนะคะว่านักเรียนจะเติมคำอะไรให้มันกลายเป็น คำที่ใช้ควบกล้ำแท้ ไม้ นักเรียนก็ไปคิดที่ไม้อะไรมะ มะอะไรค้อนค้อนอะไร ทางทางอะไร แม่น้ำแม่น้ำอะไร เขา เขาอะไรคะ แล้วก็เปล อะไรเปลคะเราทำอะไรได้บ้างกับเปลแล้วก็ ขวางนะคะ เราสามารถเติมคำควบกล้ำแท้อะไรได้ในคำว่าขวางนะคะแล้วก็คำอื่นๆนักเรียนลองไปคิดดูนะคะแล้วก็มาพบกันใหม่ ในโอกาสหน้าอีกนะคะ สวัสดีค่ะ